นายเศรษฐาได้นำว่าที่ครม.เศรษฐกิจไปพูดคุยกับสายการบิน 8 แห่งเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวนะครับขณะที่โผครม.นายเศรษฐาบอกว่านิ่งหมดแล้ว นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เชิญผู้บริหารระดับสูงของสายการบิน 8 แห่งมาร่วมพูดคุยหารือถึงการแก้ไขปัญหาการท่องเที่ยวโดยเฉพาะช่วงไตรมาสที่ 4 ซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยว โดยก่อนการประชุมนายเศรษฐาได้แนะนำว่าที่รัฐมนตรีที่เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยนายปานปรี พหิทธานุกรว่าที่รองนายกดูแลด้านเศรษฐกิจ นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชว่าที่เลขานายกรัฐมนตรีและนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โดยก่อนจะมีการประชุมดังกล่าวนายเศรษฐาเผยถึงการจัดทำโผบัญชีรายชื่อคณะรัฐมนตรีว่านิ่งทั้งหมดแล้ว วันนี้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะเข้ามารับรายชื่อเพื่อนำไปตรวจสอบซึ่งอาจจะใช้เวลาตรวจสอบประมาณ 2-3 วัน ทั้งนี้ยอมรับว่าอาจจะมีคนที่สมหวังและก็ผิดหวังในการดำรงตำแหน่งแต่จะพยายามทำให้ทุกคนสมหวังเพราะยังมีอีกหลายตำแหน่งทั้งที่ปรึกษาและเลขานุการ และยังไม่ขอเปิดเผยรายชื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าเป็นคนนอกหรือว่าคนในพรรคกันแน่นะครับขอให้รอดูกันเองแต่รับรองว่าไม่มีผิดหวัง พร้อมเชื่อว่าบุคคลที่พรรคร่วมรัฐบาลคัดสรรเลือกมาเป็นรัฐมนตรีแล้วจะทำหน้าที่เพื่อประเทศและประชาชนครับ